อ่า สี่จังหวะก็คือเครื่องมันใหญ่ มันทนนะครับ แต่ว่าหนักนั่นแหละครับ เอาวันนี้สิสาธิต การตัดให้เบิ่งว่าเครื่องมัน
ควายอีพอเป็นมันควายอีพอเป็นมันควายเจ้าเป็นมันเอาไว้เฮ็ดพันธุ์บ่ได้ ทับแล้วก็ทับอีก ทับจังใดก็บ่ติด
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ
โอ้ยคือมังงุนหงิดแท้นอ
นี่บ่าวโรจน์ก็
เห็นแล้วบ่ค่อยถึกใจ
มาตาม
ก็ทับหลายเทื่อก็ดอ
คำเรียกร้องของ เอฟ ซีนะครับมีเอฟ
นั่นมันควายผู้ใดพอ
ซีบางท่าน ให้
เอาเว้ามาเบิ่งเป็นจังใดเจ้าได้ควายมาแต่ไส
ความสนใจแล้วก็สอบถามมาว่า
ได้ควายบ้านใดละพออันอันควายบันแพงแล้วเจ้าซื้อมาได้จังใด
พี่บ่าวโรจน์ ตัดหญ้าสวนยาง เห็นบ่าวโรจน์ อ่าสะพายเครื่องร่อนเนาะ
หูบ่ว่าเขานั้นหลอกขายควายเขาเป็นหมันพวกพอ
บ่รู้ว่ายี่ห้ออย่างว่าซั่น
ควายมาทางว่าแท
อ่าเพื่อนสนใจว่าเครื่องมันเงียบดีบ่าวโรจน์ก็เลยสิพามารู้จักกับอุปกรณ์
้ อ้วนตันสันไงจังสี
ตัดหญ้าของบ่าวโรจน์นะครับ
เขาคงจังสี่ค่อยว่าควายเขามันเป็นมัน
ไปไปเบิ่งกันครับผม
เลี้ยงไผก็ซ้ำนั้น
อุปกรณ์ตัดหญ้าเป็น เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายนะครับ ของยี่ห้อ Honda นะครับ สี่จังหวะ นะครับ แบบแกนแข็งนะครับ แบบแกนแข็ง นี่นะครับ วันนี้ เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามมาว่า เครื่องตัดหญ้า ของ Honda เนี่ย เพิ่นก็ใช้ Honda คือกัน บ่าวโรจน์เคยบอกไปแล้วว่าราคาเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะรุ่นนี้เนี่ย อ่าราคามันถ้าเปรียบเทียบแล้วมันอาจจะสูงแน่นิดนึงนะครับ เจ็ดแปดพัน เรามีเพื่อน เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามมาว่าของเขาก็ใช้คือกัน Honda แต่เขาคือบ่ซื้อแพงแบบนี้ว่าซั่นว่านะ อ่าเพื่อนบอกว่าเพื่อนซื้อ สี่พัน กว่าบาท แต่ซ่อมสามเที่ยแล้วซั่นซื้อมา เครื่องนี้บ่าวโรจน์ซื้อมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบแปดนะครับเนาะ จากปีแล้วพี่น้องไล่เบิ่งเอาแล้วกันครับบ่เคยซ่อมจากเทื่อครับเปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่อง นะครับ เพราะว่า อ่าระบบสี่จังหวะนี่มัน บ่ต้องเติมสองทีนะครับเนาะมันใส่ เป็นน้ำมันเครื่องเช็คน้ำมันเครื่องให้ดีก็แล้วกันนะครับ แล้วก็แกนบ่เคยเปลี่ยนเลยครับ แกนแท้ครับ ของแท้นะครับฉะนั้น เอฟ ซี ที่ท่านถามว่า Honda เพิ่นคือใส่ ราคาบ่แพง สี่พัน สามพัน สี่พัน แต่ว่าเพิ่นใส่บ่โดนก็ได้ซ่อม อันนี้คือบาโลดซิมาชี้แจงนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบให้ฟังว่าของแท้เนี่ย ซุมื้อนี่มันมี Honda เลียนแบบนะครับ เป็น Honda ก๊อป ซึ่งมีขายเกลื่อนไปแล้วครับ เอาสิสังเกตสติกเกอร์ซื่อๆนี่บ่ได้เลยครับ เพราะว่าเขาเจ้าเอามาติด ได้นะครับ สังเกตจากอย่างที่ที่แน่ๆเลยคือการใช้งานแหละครับ เครื่อง Honda สี่จังหวะเนี่ยมันหนักก็จริงครับ มันแตกต่างจากสองจังหวะนะครับเนาะสองจังหวะเครื่องน้อยนะครับ แล้วก็มันเบา แต่ว่าความแข็งแรงทนทานนี่สู้สี่จังหวะบ่ได้ บัดนี้ บ่าวโรจน์สิให้มาสังเกต ข้อแตกต่างระหว่าง Honda แท้กับ Honda ปลอมนะครับ Honda แท้เนี่ย ข้อแตกต่างก็คือ หนึ่งสติกเกอร์มันแตกต่างบ่ได้ด้วยนะครับเนาะ ที่แน่ๆให้สังเกตนะครับเด้อ สี่จังหวะ Honda ของแท้ต้อง ผลิตที่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ถ้าพิมพ์หรือสติกเกอร์เขียนบอกว่า Made in Japan ของปลอมไว้เลยครับ Made in China ก็ของปลอมไว้ก่อนเลยครับ อันนี้ของไทยแท้ต้อง พิมพ์คำว่า Honda ประเทศไทยแล้วก็ Made in Thailand เพราะว่า เครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้ หรือของ Honda นี่ มาผลิตและประกอบในเมืองไทยนะครับบ่ได้ประกอบจากต่างประเทศแน่นอนแล้วครับผม ฉะนั้นจุดสังเกตง่ายๆคือว่าต้อง Made in Thailand นะครับ โดยบริษัท Honda ประเทศไทยเท่านั้นนะครับ มันแม่นแท้บ่ไปเบิ่งครับ ว่าผลิตอยู่ไสเนาะ ได้ละเพิ่นเขียนไว้ใส่ละ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้คือบทซูมเนาะบัดนี้ เดี๋ยวก่อนนะครับเด้อมันบทซูม นี่ครับ ต้อง Honda Honda Thailand นะครับเนาะ ไทยมอเตอร์เอ่อไทย Honda นะครับ แล้วก็ Made in Thailand อันนี้คือของแท้นะครับ ไอ้ประเภทที่เขียนว่าอ่า Made in Japan Made in โน่นนี่นั่นน่ะมันบ่แม่นเลยครับ ถ้าในเมืองไทยถ้า Honda ของแท้นี่ต้อง บริษัท Honda ไทย Honda ประเทศไทยผลิตนะครับ อันนี้คือ อ่าว่าพูดถึงสี่จังหวะข้อดีของสี่สี่จังหวะก็คือ อ่า เครื่องมันทนครับ แล้วก็แกนมันนี่สิทนทานมากบ่เคยเปลี่ยนจักเทื่อเลยครับแกนนี่ ใส่มาสี่ห้าปีแล้วครับ แล้วก็เครื่องเงียบ นะครับ ทนทานเครื่องเงียบ แล้วก็ดูแลเฉพาะน้ำมันเครื่องนะครับ แต่ข้อเสียมันคือมันหนักครับ เครื่องมันใหญ่นะครับเนาะ เครื่องมันใหญ่แล้วมันสิหนัก สะพายไปได้แป๊บนึงก็ล่าแขนล่าไหล่แล้วครับ อ่า แตกต่างจาก อ่า เครื่องสองจังหวะจังใดติเครื่องเครื่องสองจังหวะนั่น เครื่องมันน้อยครับ มันเบา แต่ว่าสมบุกสมบัน ถ้าเจอป้าหนาๆจังซี่นะครับนะ เนี่ย ถ้าเจอ ป้าหนาๆจังซี่นะ ไปบ่รอดครับบ่เกิน สามสี่เที่ยแกนหักแกนพัง อันนี้คือข้อเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ข้อดีของสองจังหวะก็คือมันเบา ส่วนข้อดีของ อ่า สี่จังหวะก็คือเครื่องมันใหญ่ มันทนนะครับ แต่ว่าหนักนั่นแหละครับ เอาวันนี้สิสาธิต การตัดให้เบิ่งว่าเครื่องมันเบาแท้บ่เครื่องมันนิ่มแท้บ่ครับของ Honda อันนี้ของแท้ย้ำนะครับ ของแท้นะครับ อ่ะ ไปมันครับที่สาธิตลูกชายเป็นคนตัดครับ สาธิตให้เบิ่งป้าหนาๆก่อน เอาตรงไหนก่อนก็ได้ลูกไป เอาข้อดีของ ตัวนี้ก็คือสตาร์ทง่ายครับ เนี่ยสตาร์ท ทีเดียวก็ติดบางทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ลูกชายสาธิตเบิ่งนะครับ เรื่องของความทนทาน แต่ว่ามันอาจจะหนักนิดนึงครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องใหญ่นะครับสี่จังหวะ เครื่องใหญ่สี่จังหวะ อ่าไม่เป็นไรครับสตาร์ทได้ แล้วก็เอาขึ้นไปสะพายเลยลูก สตาร์ทตรงข้างหลังก็ได้ เอาโช้คลงยัง เออ แล้วก็เขาสามารถสะพายแล้วสตาร์ทได้เลยก็ได้ครับ ไม่มีปัญหานะครับ เอาโช้คลงเลย อ่าดึงง่ายๆเอาไปเลย
ตัดเลย
ตัดตั้งแต่แถวแรกมาก่อนก็ได้ ตรง แรกๆ
ไม่ค่อย
เอาสตาร์ทเลย ดึงง่ายครับ ดึงง่าย ตัดง่าย เร่งให้มันได้รอบก่อน มันเครื่องมันเย็น Honda เครื่องเย็นครับ ถ้าเป็นสี่สูบ ก็จะติดยากนิดหนึ่งนะครับ เออ ไม่ใช่ติดยากพูดผิด ก็จะ รอรอบให้มันมาได้ก่อน มันก็จะติดง่ายครับทีนี้ ก็จะไปง่าย อันนี้บาบาโรดรับใบมีดมาคมๆนะครับ ตัดชวดชวดเลยนะครับ เครื่องจะนิ่งจะเบานะครับ เสียงเครื่องเนี่ยจะนิ่มจะเบานะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างกับสองจังหวะ หรือกับยี่ห้ออื่นเอ่อเดี๋ยวนะ กับ Honda ของปลอมนะครับ ของก๊อปอันนี้คือข้อเปรียบเทียบนะครับเด้อบ่ได้ว่าโจมตียี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะครับเด้อ คือมี เอฟ ซี ถามว่า อ่า Honda ปลอม Honda จริงสังเกตได้จากไส บ่าวโรจน์ก็อธิบายไปฟังแล้วนะครับว่าของปลอมของจริงเนี่ยสังเกตจากสติกเกอร์บ่ได้นะครับ สังเกตหนึ่งการทำงานสองความทนทานนะครับ Honda ของปลอมนี่ หลายท่านออกปากเลยนะครับ ใช้ได้ไม่เกินสองครั้งบ่าวโรจน์เคยซื้อมาใช้ที่โรงเรียนนะครับ อ่า Honda เหมือนกันครับ เขียนสติกเกอร์ Honda นี่แหละครับ แต่ปรากฏว่าไส้ เอา ไส้ไปได้เดือนเดียวซ่อมครับ แกนพัง แกนมันหักนะครับนะ หมุนฟิวฟิวฟิวเลยแหละครับ อันนั้นคือ Honda ก๊อปนะครับ แล้วเครื่องนี้นะครับบ่าวโรจน์ซื้อมาก่อนเครื่องนั้นสองสามปีนะครับบ่เคยซ่อมอย่างเลยครับ เปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่องเช็คแต่น้ำมันเครื่องก็คือ อันนี้ก็สังเกตได้ง่าย ๆนะครับ คือของจริงของปลอมสังเกตได้แค่นี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วที่เหลือก็เป็นเรื่องของการผลิตนำเข้าเอ่อของการผลิตนะครับเนาะประเทศไทยเนี่ย มีบริษัทไทยฮอนด้านะครับ ที่ผลิตอุปกรณ์พวกนี้เนี่ย เครื่องมือเครื่องไม้พวกนี้เนี่ยนะครับ บริษัทไทยฮอนด้าเพิ่นกับผลิตเราปั๊ม made in Thailand อันนี้คือของแท้แน่นอนครับ พี่น้องครับสังเกตได้แค่นั้นแหละครับผม ส่วนเรื่อง เอฟ ซี บางท่านถามว่าระหว่าง สี่ จังหวะ กับ สอง จังหวะเราจะเลือกใช้ อันไหนดี ก็แล้วแต่คนมักครับ ถ้ามักเรื่องของความทนทาน ก็ ใส่สี่จังหวะนี่ดีกว่าครับ โดยเฉพาะยี่ห้อนี้นะครับ Honda นี่ครับ แต่ถ้าเป็นสองจังหวะคือทำงานหนักไม่อ่าทำทำงานหนักนี่บ่ควรใส่ครับ อ่ามันเบาจริงครับ แต่ว่า อ่าลุยป่าหนาๆไอ้อย่างจังซี่เนี่ยแหงบ่ถึงครับ อ่าสองจังหวะเหมาะสำหรับใช้งาน ในพื้นที่ที่หญ้าบ่ฮกหลายนะครับ ในบ้านในอย่างแบ่งเส้นนะครับ แต่ถ้า หกหกจังซี่เนี่ยที่ใส่สองจังหวะ เครื่องมันน้อยครับ มันสู้บ่ไหวครับ จะต้องเลือกใส่สี่จังหวะ อันนี้ก็แล้วแต่งานนะครับ แล้วแต่พี่น้องที่เลือกใส่เอาบ่าวโรจน์เลือกใส่สี่จังหวะ เพราะว่าสังเกตว่าหญ้าของบ่าวโรจน์มันหกครับ หกหนานะครับ ฉะนั้นเลือกพื้นที่ที่เหมาะสมแล้วกันครับบ่ได้ว่ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ดีนะครับ แต่ว่าที่บ่าวโรจน์เลือกใส่คือ ความทนทาน ความนุ่มนวลของเครื่อง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ Honda นะครับ ที่บ่าวโรจน์เลือกใช้เพราะว่าประหยัดน้ำมันทนทาน นะครับบ่ได้ซ่อมดูครับบ่ได้ซ่อมเลยนะครับสี่ปีห้าปีมาเนี่ยครับ อันนี้คือรีวิวเรื่องของ อ่า การใช้เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายหลังนะครับเนาะ เอาจังไหนก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับบ่าวโรจน์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมคลิป ต่อๆไปจากบ่าวโรจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับและสำหรับเมื่อนี้บ่าวโรจน์ก็ พร้อมกับลูกซ้ายนะครับคงจะขออำลาพาจากไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีสบายดีนะพี่น้องป้องฝ่ายครับ